สวัสดีค่ะ พบกับใหม่ชิชนกนะคะ กับรายการ JAISAMARN Talk รายการ talk สบายๆ ที่จะช่วยให้คุณค้นพบแล้วก็เจียระไนเพชรที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณค่ะ กลับมาที่ EP นี้กันนะคะ พี่น้องมีหลายคนนะคะ ถามว่าสาบานได้ไหม หรือว่าในละครเนี่ยก็ชอบพูดว่า สาบานฉันสาบานละถ้าเกิดว่าฉันโกหกขอให้ฉัน เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ฟ้าผ่าเปรี้ยงๆๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วคริสเตียนเราเนี่ยสามารถสาบานได้ไหม หรือว่าเราจะทำยังไงดีที่จะให้คนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้า รู้ว่าเราพูดจริงเราไม่ได้โกหก แม้ว่าเราไม่ได้สาบานนะคะ วันนี้ค่ะผู้ที่จะให้คำตอบและก็ความกระจ่างกับเราก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากศิษยาภิบาลอาวุโสของเราค่ะ ท่านอาจารย์มนูญศักดิ์ กมลมาตยากุลสวัสดีค่ะ อาจารย์
สวัสดีครับ
ก็เปิดมาที่คำถามแรกเลยค่ะ คริสเตียนเขาสามารถสาบานได้ไหมคะ
คือคริสเตียนก็สามารถสาบานได้นะครับ แต่ว่าพระเยซูก็สอนว่า ก็ไม่ควรที่จะ เรียกว่า ยึดในเรื่องของการใช้การสาบาน อยู่บ่อยๆ นอกจากว่า จำเป็นจริงๆ หรือว่ามีอะไรเขาเรียกว่า ข้อกำหนดนะ อย่างเช่นเราเข้ารับตำแหน่งหรือว่าเราขึ้นศาลหรืออะไรเงี้ยก็จะมีการให้สาบานหรือว่าให้ปฏิญาณหรืออย่างเงี้ยเราก็โอเค ก็เดินตามนั้นได้คือไม่ใช่เป็น คำสั่งห้ามแบบเด็ดขาดเลย นะแต่ว่าเป็นคำสอนที่ให้รู้ว่า ชีวิตของเราเนี่ย มันไม่น่าจะต้องพึ่งคำสาบาน เพื่อจะทำให้คนอื่นเนี่ยเชื่อถือคำพูดของเรา
แล้วทำไมแบบ พระเจ้าหรือว่าพระเยซูถึงให้เราหลีกเลี่ยงไม่แบบสาบานนะคะอาจารย์ในเมื่อมันก็อาจจะมีบางกรณีที่อย่างเช่นแบบการเข้ารับตำแหน่งเนี้ยมันก็สำคัญเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะมีบางกรณีที่บางคนคิดว่าเอ้ยอันเนี้ยสำคัญมากเลยเช่นแบบจะไปขอลูกสาวเขาผมสาบานว่าผมจะจุดๆๆอะไรแบบเนี้ยค่ะมันก็มีความสำคัญเหมือนกันอย่างเงี้ยทำไมเราถึงไม่ควรนะคะ
คือพระเยซูก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเป็นมนุษย์เนี่ย สิ่งที่เราสาบานเนี่ยบางที มันมีเหตุ จำกัดที่ทำให้เราเนี่ยทำไม่ได้ นะเพราะฉะนั้น ถ้าจะต้องสาบานเพื่อให้คนมาเชื่อถือในคำพูดของเราเนี่ย ทำไมเราไม่ พูดความจริง และให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คำพูดของเราหรือว่า ให้เขายอมรับหรือเชื่อถือ เพราะว่าที่ผ่านมาเรารักษาคำพูดมาโดยตลอด ยกเว้นว่ามันเป็นเหตุที่สุดวิสัยหรือมันเป็นสิ่งที่ เราไม่รู้ ว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างไร
อืม
นะบางทีเรา ไปสาบานว่าเราไปแน่นอน ป่วยขึ้นมา <laughs> ก็ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นพระเยซูบอกเราไม่สามารถทำให้ผมขาวหรือผมดำได้ มันพระองค์กำลัง ชี้เราได้เห็นว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ยบางทีเรามีความจำกัด นะ เราไม่ใช่เป็นผู้ที่จะควบคุมกำกับทุกสิ่งทุกอย่างได้
อืม
ฉะนั้น เราก็ไม่น่าที่จะ พึ่งพิงในเรื่องของคำสาบานเป็นหลัก ในการที่จะต้องมาอ้างหรือสาบานอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้คนเนี่ย ยอมรับในคำพูดของเราถ้าเราใช้บ่อยๆเนี่ยแสดงว่าเราเองก็ไม่มั่นใจว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยเครดิตเรามันรู้สึกว่ามันต่ำเหลือเกิน
คือเหมือนยิ่งสาบานเยอะเครดิตก็ยิ่งต่ำลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับยิ่งต่ำลงใช่
อืมแล้วอย่างในพระคัมภีร์อะค่ะเขาพูดเรื่องสาบานไว้ว่ายังไงบ้างคะอาจารย์
ก็ เขาใช้คำว่าบนนะ
บน
เวลาสาบานกับพระเจ้าเนี่ยเขาจะใช้คำว่าบน
อืม
นะซึ่งในปัญญาจารย์ก็บอกว่า ถ้าเราไม่บนกับพระเจ้าก็ดีกว่าที่เราบนไว้หรือว่าสาบานแล้วเราทำไม่ได้หรือไม่ทำตามอันนั้นมันก็จะเป็นความผิดสำหรับเรา เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์เดิมนี่ก็อนุญาตนะครับให้บนหรือ ให้สาบานได้ เปาโลก็มีการบนตัว เนี่ยเวลาเขาเจอ วิกฤตชีวิตครั้งหนึ่งแล้วก็เขาก็บนไว้แล้วเมื่อเขารอดออกมาเนี่ยเขาก็ ทำตามที่เขาบนเอาไว้
อืมแล้วมีเคสที่ ในพระคัมภีร์อะค่ะมีเคสที่เขาบนแล้วแบบเขาไม่ได้ไม่มันเขาไม่ได้แบบแก้บน <laughs> จะเรียกว่ายังไงแก้บนได้ไหมคะเออไม่ได้ทำตามสิ่งที่ตัวเองพูดไว้ได้ไหมคะ
ไม่ทำตามที่บนไว้ นึกออกที่เป็นเหตุการณ์เจาะจงเนี่ยก็ไม่มีแต่ว่า
อืม
มีแต่ผู้เผยชนะที่บอกว่าพวกอิสราเอลเนี่ยห่างไกลจากพระเจ้าแล้วเขาก็ใช้พระนามของพระเจ้าเนี่ยเพื่ออ้างเสร็จแล้วก็ไม่ทำตามหรือว่าไปหลอกคนอื่นให้เชื่อ
อืมอืม
นะ โดยใช้พระนามพระเจ้า เพราะว่าเวลาเราบนหรือสาบานเนี่ยมันต้องใช้พระนามของพระเจ้าไง
อืม
ซึ่งมันก็เสี่ยงถ้าเราทำไม่ได้หรืออะไรจำกัดเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเราใช้พระนามของพระเจ้าอย่างไม่สมควร
อืม
ก็จะมีโทษนี่ตามบัญญัติ
ค่ะ
10ประการข้อ3
อืม อืมน่าสนใจมากเลยค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าคริสเตียนเราอะค่ะไม่ควรสาบานใช่ไหมคะเราทำอย่างไรได้บ้างคะนอกจากเหมือนแบบอาจารย์เมื่อกี้พูดว่าให้พูดความจริงแล้วก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วนอกเหนือจากนี้แล้วอะค่ะจะทำยังไงได้บ้างให้คนที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนนะคะเชื่อ ว่าเราแบบพูดจริง
คือว่าเครดิตเนี่ยนะหรือว่าความเชื่อถือเนี่ยบางทีต้องใช้เวลา
อืม
นะ โดยธรรมชาติแล้วอยู่ๆเราเป็นคนแปลกหน้าไปพูดและเขาเชื่อถือในทันทีนี่มันอาจจะยาก
อืมค่ะ
นะแต่ว่าถ้าเราดำเนินชีวิตและรักษาคำพูดอยู่อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนี่ในที่สุด คำพูดของเราก็จะศักดิ์สิทธิ์โดยไม่จำเป็นต้องมีคำสาบานคือ เป็นที่รู้กันว่าคนนี้ถ้าเขารับปากเขาก็ทำตามที่เขารับปากเสมอเพราะฉะนั้นเครดิตในชีวิตของเราเนี่ยมันควรมาจากการที่เราสัตย์ซื่อหรือว่าการที่เราดำเนินชีวิต โดยการรักษาคำพูดของเรา
ค่ะ
นะโดยไม่จำเป็นต้องอ้างพระนามของพระเจ้า หรือไปสัญญา นะ ถ้าคนอ้างเยอะๆเนี่ยก็ทำให้คนสงสัยได้ว่าไอ้นี่ <laughs> มันอาจจะไม่มีเครดิตในตัว
พูดจริงเหรอ อืม
แล้วก็น่าสงสัย
ค่ะแล้วอย่างเนี้ยค่ะถ้าอาจารย์บอกว่า เราให้ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คำพูดของเราอย่างนี้พิธีให้คำสัตย์ปฏิญาณในการเข้ารับตำแหน่งต่างๆอย่างเงี้ยค่ะมันยังต้องมีไหมคะหรือว่าจริงๆควรทำหรือว่าไม่ควรทำยังไงคะอาจารย์
มันก็เป็นหลักปฏิบัติเพื่อที่จะให้คนเข้ารับตำแหน่งได้ ให้คำมั่นสัญญา
อืม
อย่างน้อยก็หวังว่าเขาจะ ระลึกถึงคำปฏิญาณหรือว่าคำสาบานที่ เขาได้ให้ไว้แต่ว่าที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยได้ผลนักการเมืองก็ ว่าไปตามพิธีกรรม นะเนี่ยเข้ารับตำแหน่งไปปฏิญาณไปอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็มีระเบียบอย่างนี้เกิดขึ้นมา แล้วก็ในศาลก็เหมือนกันก็มีให้การเท็จมีอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นหลักที่เขายังคิดว่ามันเป็นประโยชน์ ที่ควรจะมีสิ่งนี้ไว้เพื่อให้รู้ว่า นี่เป็นคำพูดที่สำคัญนะที่จะพูดต่อไปนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะนึกยังไงจะพูดยังไงก็ได้ต้องคิดให้ดีก่อนที่จะพูดเพราะว่าเราได้ ปฏิญาณหรือว่าสาบานไปแล้ว
อืม หรือแม้ว่าถ้าสมมติจะทำอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมก็อาจจะได้นึกย้อนไปถึงคำปฏิญาณที่ตัวเองเคยให้ไว้อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นความเชื่อ นะของอย่างในคนไทยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็มีความเชื่อว่าคำสาบานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ มีผลผูกมัดในระดับหนึ่ง ระหว่างคนคนนั้นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เขาสาบาน
อืมทีนี้ค่ะในพระคัมภีร์ใหม่เคยได้ยินมาเคยอ่านมาค่ะเขาบอกว่าใช่ก็ว่าใช่ไม่ก็ว่าไม่ถ้าพูดเกินจากนี้ก็คือจะเป็นบาป ในชีวิตจริงของเรามันเราควรจะเอาไป apply ยังไงบ้างคะอาจารย์หรือมันหมายถึงยังไงบ้างคะ
คือมันหมายถึงว่า เรา คำพูดของเราทุกคำเนี่ย คือ ไม่ใช่ทุกอย่างที่เราคิดนี่เราจะพูดได้ ใช่ไหมฮะอย่างเราคิดแล้วก็ให้ดีแล้วไม่พูดดีกว่าพูดแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ แต่ว่าทุกอย่างที่เราพูดออกไปนั้นมันผ่านการคิดไตร่ตรองแล้วก็เป็นการพูดความจริง นะเป็นการพูดความจริงที่พระเยซูบอกว่า จริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่นะ
อืม
ก็คือว่าเราไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหรือการหลอกลวงอยู่ในคำพูดของเรา
อืม อื ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์มีแบบหลายอย่างมากที่ตอบคำถามที่มีในวันนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มนูญศักดิ์มากๆเลยค่ะที่มาให้ความกระจ่างกับพวกเรานะคะ
ยินดีครับ
ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่าแม้ว่าเราไม่ได้สาบานเนี่ยแต่ว่าเราสามารถแสดงความสัตย์ซื่อแล้วก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คำพูดหรือว่าการกระทำของเราได้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยสำคัญกว่าคำสาบานเป็นไหนๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรายการดีๆ จากคริสตจักรใจสมานนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ